ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องอัดเสียงซ่อมนิดนึงนะครับ เพราะว่าเสียงมีปัญหานะ วันนี้เราเรียนเรื่องเวกเตอร์กันครับ บทที่ 2 ครับ ผม Sorasak_Phanphak จะเป็นผู้บรรยายในบทนี้นะครับ ก็จริงๆ ปริมาณเวกเตอร์เนี่ยครับ ก็เป็นปริมาณที่เราใช้ ในหลาย ๆ หัวข้อของฟิสิกส์นะครับ ไม่ต้องสนใจในมุมขวานะครับ คราวนี้มุมขวาเสียงจะไม่เหมือนกับที่บรรยายนี่เลยนะครับ งั้นเรามาดูกันเลยนะครับ เรื่องของเวกเตอร์ในบทที่ 2 นี้นะครับ เดี๋ยวลอง นี่นะครับ ปริมาณถ้าจะพูดถึงเวกเตอร์เราก็ต้องพูดเทียบเคียงกับสเกลาใช่ไหมเนาะเพราะว่าปริมาณ 2 อย่างนี้นะครับ ก็จะใช้อธิบายปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์หลาย ๆ อย่างเลย นะ เพราะฉะนั้น <coughs> ในการบรรยายนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ บางส่วนที่ผมเขียนผิดไปเราต้อง คอยระวังด้วยอย่างเช่น ไอ้ part ของการอธิบายปริมาณสเกลานี้เนาะสังเกตนะครับว่ามีปริมาณ ที่มีแค่ขนาดเฉยๆนะสเกลาไม่ใช่ทิศทางเพราะฉะนั้น หลายๆส่วนที่ผมบักเอาไว้นะครับ ก็ลองตรวจสอบนะ ถ้าพบข้อผิดพลาดตรงไหนก็แจ้งกันมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นปริมาณสเกลานะครับ อันนี้นะคือปริมาณที่มีแต่ ขนาดเท่านั้นนะครับ ไม่มีทิศทาง นะ แล้วก็ ในที่นี้นะครับก็จะยกตัวอย่างของปริมาณสเกลานะว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่ง ใช่ไหมครับ ตำแหน่งก็จะมีการอ้างอิงถึงพิกัดต่างๆเนาะเราจะอ้างอิง x y z พวกนี้นะครับ เป็น ตัวแทนของตำแหน่งแล้วก็จะมีเรื่องของระยะทางใช่ไหมว่า ไอ อย่าง วัตถุเคลื่อนที่ไปอย่างเงี้ยครับเป็นระยะทางเท่าไหร่ระยะทางที่มันเปลี่ยนไป ต่อเวลาที่มันเปลี่ยนเนี่ยนะครับก็คืออัตราเร็ว ถ้าเราเห็นคำว่าพวกอัตราพวกนี้นะครับเป็นสเกลาทั้งนั้นเลยนะแล้วก็อัตราเร่ง ด้วยนะครับอัตราเร่งก็เป็น อัตราเร็วที่เปลี่ยนไปเทียบกับเวลา นะครับเพราะนี่คือตัวอย่างของปริมาณสเกลาใช่ไหมครับที่เรา ใช้นะและยังมีปริมาณอื่นๆอีกใช่ไหม ตัวอย่างเช่นอันนี้มีเพื่อนบอกมาคือกรณีของความหนาแน่นใช่ไหมครับความหนาแน่นก็เป็นแค่ปริมาณเฉยๆ ที่มีแค่ขนาดเนาะไม่ต้องสนใจเรื่องของทิศทางครับเพราะว่าปริมาณพวกนี้ ถ้าสมบูรณ์ด้วยตัวมันเองแล้วก็ถือว่าเป็นปริมาณสเกลา คราวนี้มาดูเรื่องของ ปริมาณเวกเตอร์กันครับมาดูของปริมาณเวกเตอร์ ปริมาณอื่นๆของสเกลาร์นะครับก็จะมีอย่างเช่นพวกเวลาเนาะแล้วก็ อย่างเรื่องของ ความหนาแน่นที่พูดไปก็คือของสเกลาร์พอมาดูเวกเตอร์ครับเวกเตอร์คือปริมาณที่มีทั้งขนาดนะแล้วก็ทิศทางด้วย โอเคไหมเพราะฉะนั้นต้องมี2ความสัมพันธ์นี้นะครับถึงจะเรียกว่าปริมาณเวกเตอร์ อย่างตัวอย่างเช่นเนี่ยครับคือการที่ไอ้แมลงเนี่ยนะมุมขวามือเนี่ยเดินทางนะครับก็จะพบว่ามีการกระจัด เนาะ แล้วก็มี direct มีทิศทางที่มันเปลี่ยนไปครับอย่าง distance ในที่นี้ก็คือเรื่องของระยะทาง ใช่ไหมสีน้ำเงินเนี่ยนะครับก็คือระยะทางที่แมลงนี้เดิน เป็นปริมาณสเกลาร์ นะครับส่วนไอ้ลูกศรสีแดงเนี่ยครับ หรือ displacement นะครับหรือว่าการกระจัด ซึ่งการกระจัดเป็น ปริมาณที่สนใจแค่ตำแหน่งเริ่มต้นกับตำแหน่งสุดท้าย นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของมันจะมีลักษณะเป็นเวกเตอร์ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว S นะครับมีใส่หมวกให้มันหน่อยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเวกเตอร์หรือว่าถ้าเป็นตัวหนา เราก็จะถือว่าเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับถ้าเราไปเห็นในหนังสือ เล่มใดเล่มหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือตัวอย่างของปริมาณเวกเตอร์ สมมุติถ้าสังเกตไอตัวแมลงข้างล่างเนี่ยครับ เคลื่อนที่เหมือนกันแล้วก็เปลี่ยนไปมีการกระจัดที่เปลี่ยนไป จะเห็นว่าการกระจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์ใช่ไหม เนาะถ้าเผื่อ มันมีการกระจัดเปลี่ยนก็จะเป็นนิยามของความเร็วครับคือการกระจัดที่เปลี่ยนไปต่อหน่วยเวลา เนาะก็คือ ในเรื่องของ ความเร็วนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือปริมาณที่เราต้องสน เรื่องของทิศทางและก็ขนาดมันด้วยเนาะนี่เห็นไหมเห็น ลักษณะของไอ้ตัวแมลงในเคลื่อนที่ไปนะครับ แล้วก็ความเร็วก็คือนิยาม ที่อยู่ในระบบของเวกเตอร์นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อๆไปด้วยนะครับเพราะว่าปริมาณเวกเตอร์จริงๆแล้วไม่ได้จำกัดอยู่แค่การกระจัดความเร็วและความเร่งนะ ก็ยังมีหลายๆปริมาณเลยครับอย่างพวกแรงใช่ไหมที่เราใช้ก็จะเป็นปริมาณของเวกเตอร์นะครับ มีปริมาณที่เพื่อนบอกเหมือนกันครับคือน้ำหนักนี่น้ำหนักเราก็เป็นปริมาณเวกเตอร์ใช่ไหมเราจะเห็นว่า มันคือ mg นะครับ m จริงๆคือปริมาณของสเกลาร์หรือมวลใช่ไหม เราเอาสเกลาร์มาคูณกับเวกเตอร์ก็เป็นเวกเตอร์นะครับ g ก็คืออัตราเร่งโน้มถ่วงนะมีค่าประมาณ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ต่อมาเรามาดูสมบัติของเวกเตอร์กันครับ สมบัติของเวกเตอร์อย่างที่บอกเวกเตอร์ต้องมีทั้งขนาดและก็ทิศทางใช่ไหมครับ ซึ่ง ไอ้คำว่าขนาดและทิศทางของเวกเตอร์เนี่ยนะครับ ความยาวของมันจะเป็นตัวแทนของขนาด นะครับส่วนทิศทางคือมุมที่มันเปลี่ยนไปเรามาดูว่าไอ้ปริมาณอันนี้สมมุติว่าถ้ามีเวกเตอร์ลักษณะนี้นะครับมีขนาด 1 2 3 4 5 6 ขนาดคือ 6 หน่วย นะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าปริมาณนี้คือปริมาณเวกเตอร์ปริมาณเวกเตอร์อันนี้มีขนาด 6 หน่วยครับ ส่วนทิศทางล่ะ ทิศทางจริงๆแล้วเราก็ต้องหาการเทียบเคียงใช่ไหมครับอย่างการใช้เข็มทิศเป็นต้นนะก็จะมีการระบุทิศเหนือ นะทิศใต้ตะวันออกและก็ตะวันตก North South East West เนี่ยนะครับ ใช่ไหมซึ่ง ปริมาณเวกเตอร์สีน้ำเงินเนี่ยจะเห็นว่ามันชี้ไปเฉียงๆเนาะเพราะฉะนั้นก็คล้ายๆกับไปในทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะหรือ north east part เนี่ยนะครับแต่การที่ประมาณในการเคลื่อนที่ในทิศนั้นนะครับยังไม่แม่นยำพอ นะเพราะถ้าเราจะอธิบายเรื่องทิศทางให้แม่นยำเราต้องใช้ในเรื่องของมุมเข้ามาช่วยครับในที่นี้คือซีต้านี้ ใช่ไหมแล้วเราสามารถบอกเมื่อเทียบกับแกน x นะครับว่าเวกเตอร์อันนี้ทำมุมเท่าไหร่ ซึ่งในที่นี้เราสามารถใช้ซีตาหรือ cos ซีตาเป็นตัวบอกทิศทางได้ครับ เขาจะเรียกอันนี้ว่าเป็น direction cosine นะครับหรือว่าทิศทางของเวกเตอร์อันนี้นั่นเองครับ นี่คือ คุณสมบัติของเวกเตอร์นะซึ่งเราใช้ความรู้ในเรื่องของตรีโกณมิติใช่ไหม ที่เราเคยเรียนมา ในส่วนนี้ผมยังวาดไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยววาดใหม่ นะก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากครับ และมีมุม เนาะมีด้านที่ ตรงข้ามมุมฉากคือด้าน C ใช่ไหมครับแล้วก็ด้านประกอบมุมฉากคือ AB เราก็ต้องรู้ค่า sin ค่า cos ค่า tan นะครับ เรื่องพวกนี้เราเรียนแล้วในเรื่องของตรีโกณมิตินะใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ต้องเอาความรู้ในส่วนนี้มาใช้ในฟิสิกส์ด้วยนะครับ นะแล้วก็ อย่าลืมนะครับก็ต้องไปทบทวนด้วยนะครับในความรู้เรื่องของตรีโกณมิติพื้นฐานนะ เราต้องรู้มุมต่างๆนะครับมุม ทั้งหลายที่เอามาใช้ในความรู้ของเวกเตอร์นะครับใน part ต่อมานี่คือเราจะดูสมบัติของเวกเตอร์ครับจะเน้นเรื่องของการบวกและการลบก่อน นะ ไมค์ที่เตรียมไว้เนี่ยครับตอนแรกเหมือนไมค์มันจะมีปัญหาเนาะเพราะว่าไม่ได้ดูดเสียงเลยนะครับน่าจะเป็นเพราะระบบอัด ที่ไม่ดีต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับงั้นสมบัติของเวกเตอร์นะครับที่จะบอกก็คือ ถ้าเวกเตอร์มีขนาดเท่ากัน นะครับคำว่าเวกเตอร์เท่ากันอย่างสมบูรณ์เนี่ยครับก็คือขนาดก็ต้องเท่าและทิศทางก็ต้องไปในทิศเดียวกันครับอย่างเช่น A กับ B อันนี้นะครับเวกเตอร์ A จะเท่ากับเวกเตอร์ B ก็ต่อเมื่อเวกเตอร์ A มันมีขนาดเท่ากับเวกเตอร์ B แล้วก็ไปที่ทิศทางเดียวกัน นะครับ ก็จะเห็นว่าไม่จำเป็นต้องอยู่จุดเดียวกันนะครับแค่หันไปในทิศเดียวกัน เรียกว่าความเท่ากันของมัน ส่วนสมบัติที่2นะครับเวกเตอร์2อันถ้าบวกกันจะสามารถสลับตำแหน่งได้ อย่างสีน้ำเงินอันนี้คือเวกเตอร์ A ใช่ไหม สีส้มคือเวกเตอร์ B นะครับ ถ้าเรานำเวกเตอร์ A บวกกับเวกเตอร์ B ก็จะได้เป็นเวกเตอร์ลัพธ์สีแดงนี้นะครับการบวกจริงๆเรา สามารถใช้การเอาหางมาต่อกับหัวไปเรื่อยๆได้นะครับคือการ ไล่ ลำดับของเวกเตอร์ตามรูปภาพนี้นะเห็นว่าเนี่ยเอา part A มานะครับแล้วก็บวกกับ part B ก็จะได้สีแดงก็คือ A บวก B นะครับ ส่วนอีกรูปหนึ่งครับเราจะสลับออเดอร์นิดนึงครับ เราจะ แทนที่จะเอา A บวก B ใช่ไหมรูปนึงเอา B ขึ้นก่อนครับสีส้มนี่คือ B ใช่ไหมเราสามารถเลื่อนเวกเตอร์ได้นะครับ เพราะว่าเวกเตอร์ส่วนแค่ขนาดและทิศทางเนาะเพราะฉะนั้น เอาเวกเตอร์ B ขึ้นก่อนนะครับแล้วก็บวกกับเวกเตอร์ A เห็นไหมเอาหางมาต่อหัวนะครับเอาหางของ A มาต่อกับหัว B เพราะฉะนั้นเราจะได้เวกเตอร์ลัพธ์คือเวกเตอร์ B บวก A ครับซึ่งเวกเตอร์ A บวก B กับเวกเตอร์ B บวก A นี้เท่ากัน นะครับเท่ากันทุกประการเลยครับเพราะว่าขนาดและทิศทางเท่ากันครับ ก็แสดงให้เห็นว่า เนี่ยเป็นคุณสมบัตินะครับที่เวกเตอร์สามารถมันเลื่อนไปได้นะเวกเตอร์ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่จุดเดิมจุดเดียวตลอดไอ้สองตำแหน่งนี้อาจจะอยู่คนละจุดกันก็ได้นะครับแต่แค่มีทางทิศทางเดียวกัน แล้วก็มีขนาดเท่ากัน นะครับ นี่ก็คือส่วนของความรู้ของการ ใช้สมบัติการเท่ากันทุกประการนะครับแต่ถ้านำเวกเตอร์ของตัวมันเองนะครับ มาบวกกับเวกเตอร์ของมันที่มีทิศตรงกันข้ามก็คือเอาเวกเตอร์ A มาลบกับเวกเตอร์ A เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าไอ้เวกเตอร์ A สีน้ำเงินใช่ไหมพอติดลบปั๊บหัวลูกศรก็จะหันไปในทิศตรงข้ามนะครับ ขนาดยังเท่าเดิมครับทิศตรงข้ามครับทำให้ผลลัพธ์รวมของ A ลบ A ตัวนี้นะครับมีค่าเท่ากับ0ครับ นี่นะครับก็คือ A บวกกับลบ A ก็หมายความว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วก็เคลื่อนที่ย้อนกลับมาที่เดิมเพราะฉะนั้นการกระจัดมันเลยเป็น0นะครับ นี่ก็คือคุณสมบัติของ เวกเตอร์นะครับถ้ามันลบด้วยตัวมันเองก็จะมีค่าเท่ากับ0นะครับส่วนอีกคุณสมบัติหนึ่งคุณสมบัติของการจัดกลุ่มครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับการสลับกันนะเนาะเพราะอย่างเช่นเรามี A เป็นสีน้ำเงิน B สีส้มใช่ไหมครับ C เป็นสีเขียว สีแดงนี่คือเวกเตอร์ลัพธ์นะครับเวกเตอร์ลัพธ์อันแรกเกิดจากการที่ B บวกกับ C ก่อน เนาะ เห็นว่าเราสามารถจัดกลุ่มเอา B บวกกับ C ก่อนได้นะครับแล้วค่อยมาบวก A เพราะฉะนั้น A บวก ในวงเล็บของ B กับ C นะครับ ก็จะได้เป็นเวกเตอร์ลัพธ์สีเทานี่เอง ในทางเดียวกันครับถ้าเราเปลี่ยนการรวมกันก่อนเช่นเอา A มารวมกับ B ก่อนนะครับ เป็นเวกเตอร์ลัพธ์สีแดงใช่ไหมแล้วก็ค่อยมาบวกกับ C แบบนี้เราก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์สีเทาครับก็คือในวงเล็บของ A บวก B แล้วค่อยไปบวกกับ C ทีหลังครับเวกเตอร์เทาของ A บวกในวงเล็บ B บวก C ก็มีค่าเท่ากับวงเล็บของ A บวก B บวก C นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนี่คือ สมบัติของการ แบ่งกลุ่มครับผม นอกจากสมบัติอันนั้นแล้วนะครับเวกเตอร์เนี่ยก็ยังสามารถนำมาทำการบวก นอกจากการบวกเนาะก็ยังมาทำการลบและคูณด้วยนะครับคูณในที่นี้เราคูณด้วย m ซึ่งเป็นค่าคงที่ครับหรือถ้ามองก็คือปริมาณสเกลาร์เนาะ m ไม่จำเป็นต้องเป็นเลข1 2 3นะครับเป็น เลขใดๆก็ได้ นะครับ m นี่เป็นปริมาณสเกลาร์จะทำให้เวกเตอร์ a เนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นเนาะหรือว่าเล็กลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการลบกันก่อนละกันนะครับสมมติว่าถ้าเอาเวกเตอร์ a ไปลบกับเวกเตอร์ b นะครับจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งการลบกันแบบนี้ก็คล้ายๆกับการบวกกันใช่ไหมบวกของเวกเตอร์อีกตัวหนึ่งที่เป็นเวกเตอร์ลบ b นะครับก็จะคล้ายๆกับเอาเวกเตอร์ a มาบวกกับเวกเตอร์ลบ b นะครับมันก็คือเอาลบ1มาคูณข้างหน้า b ใช่ไหม เพราะเราจะเห็นว่าถ้า b คือสีส้ม ของรูปสามเหลี่ยมอันแรกนะครับอันที่2ก็คือลบ b ก็จะเห็นว่าหัวลูกศรมันทิศตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นเวกเตอร์สีเขียวจะมี ขนาดเท่ากันเลยครับนั่นก็คือเวกเตอร์ a ลบ b a ลบ b นั่นเอง เนาะขวามือก็จะเป็น a บวกลบ b ครับผม ข้อสังเกตนิดนึงนะครับจริงๆแล้วไอการลบเนี่ยครับเราสามารถใช้การบวกเข้ามา พิจารณาใช่ไหมแต่ถ้าเราจะเอา2เวกเตอร์มาลบกันโดยตรงเลยครับ จะเห็นว่า หัวทิศของเวกเตอร์ลัพธ์เนี่ยครับเวกเตอร์ a ลบ b จะชี้มาทางเวกเตอร์ a เสมอ ก็คือใช้ตัวอะไรตั้งนะครับหัวของเวกเตอร์ลัพธ์ก็จะไปทางนั้นเนาะสมมติว่า a ลบ b ก็ต้องหัวลูกศรก็มาทาง a นะครับ นี่คือ a ลบ b ก็จะมีทิศไปทางนั้นนั่นเองครับ เนาะก็จะมี ลักษณะเหมือนกันครับกับไอตัว a บวกกับลบ b อันนี้ก็คือการเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไอคุณสมบัติของการลบเนี่ยจริงๆแล้วก็มาจากการบวกกันนั่นเองครับผม ถ้าใครมีโอกาสนะครับอยากให้เข้ามานั่งเรียนในคลาสสดมากกว่านะเพราะว่า เราก็จะดู speed ไปพร้อมๆกันนะครับผมก็จะพยายาม ควบคุมเนื้อหาเนาะให้ไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยเกินไปนะครับแล้วก็เพียงพอกับการเอาไปใช้ อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งครับของการนำมาคูณด้วยค่าคงที่หรือคูณด้วยสเกลาร์สมมุติว่าถ้าเรามีเวกเตอร์ a ใช่ไหมครับ ซึ่งในที่นี้มีประมาณ 3 หน่วยเนาะ แล้วเราต้องการทำให้เวกเตอร์มันมีการยืดขยายหรือว่าหด หรือมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางนะครับ เราสามารถคูณได้ด้วยสเกลาร์ใช่ไหม <coughs> ซึ่งในที่นี้เวกเตอร์ a นะครับ เมื่อเอาสเกลาร์คูณเข้าไปเวกเตอร์ a ก็จะมี ma ตัวนี้ก็จะมีทิศทางเดิมนะครับเกี่ยวกับเวกเตอร์ a ที่ทำมุมซีตาตัวนี้ สมมุติถ้าพิจารณาตัวนี้นะ จะเห็นว่าขนาดของเวกเตอร์ a เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ 3 หน่วยใช่ไหมเราสร้างสเกลมาคร่าวๆ พอเราคูณเข้า m เข้าไปปั๊บ สมมติในที่ถ้า m มันคือ 3 น่าจะทำให้เกิดขึ้นไอ้เวกเตอร์ ma ตัวนี้นะครับ ก็มีขนาดเป็น 9 หน่วยนะครับ นี่ ma นะครับ เวกเตอร์อันนี้มีขนาด 9 หน่วยนะ ซึ่งขนาดที่มันเปลี่ยนไปนะครับ มันเกิดจากการที่เอา m เข้าไปคูณเนาะ ในที่นี้ m เท่ากับ 3 ผมยกตัวอย่างให้ m เท่ากับ 3 นะครับ แต่จริงๆแล้ว m สามารถเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นจำนวนบวก จำนวนลบ หรือว่าเป็นเศษส่วน หรือทศนิยมก็ได้หมดนะครับ ซึ่งอันเอา m ไปคูณเนี่ยจะทำให้เวกเตอร์ลัพธ์ ma ตัวเนี้ยมีการเปลี่ยนแปลงไป ทิศทางจะเปลี่ยน ขนาดจะเปลี่ยนนะครับ แต่ทิศทางก็ยังขึ้นอยู่กับเวกเตอร์ a อยู่เหมือนเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นมุมหรือซีตาก็ยังไปในทิศทางเดิมอยู่นะครับ คล้ายๆกับปริมาณของน้ำหนักใช่ไหมที่เคยพูดไปนะครับ การเอา m มาคูณ เหมือนเรารู้ว่าg เนี่ยมันคือ 9.8 เมตร per sec ใช่ไหมในทิศของพุ่งลงนะครับ ทิศที่พุ่งลงตามแรงโน้มถ่วงนะ เป็นปริมาณเวกเตอร์ด้วยเพราะถ้าเอา m เข้ามาคูณนะครับ เราก็จะรู้น้ำหนักของเราที่เป็นหน่วยนิวตันใช่ไหมสมมุติบางคนหนัก 50 กิโลกรัม m ที่นี้ก็คล้ายๆกับ 50 หรือมวลที่เข้ามาคูณกับ 9.8 ในทิศพุ่งลงนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นปริมาณที่เป็นปริมาณของเวกเตอร์ในทิศพุ่งลงนั่นเองครับนะแต่ละคนก็จะมีน้ำหนักที่แตกต่างกันก็เพราะว่าคุณสมบัติอันนี้ครับ